Hi สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Plant Delight นะคะ ความสุขของคนกินพืชนะคะ จะมาชวนเพื่อนๆทำยำถั่วงอกสไตล์เกาหลี น่ากินมากเลย โอเค เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะนำถั่วงอกที่เราเพาะไว้ไปล้างน้ำก่อนนะคะ สัก 2-3 น้ำก็เป็นอันโอเคค่ะ เราก็ล้างสัก 2-3 น้ำนะคะ โอเค พอเราล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำถั่วงอกนะคะ ขึ้นมาพักใส่ในตะกร้าแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ถั่วงอกนั้นสะเด็ดน้ำค่ะถั่วงอกเพาะเองปลอดสารฟอกขาวนะคะ จะมีเส้นเล็กแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีรากที่ยาวสามารถเอามาต้มผัดแกงทอดได้หมดเลยนะคะ โดยที่ยังมีความกรอบอยู่นะคะ โอเคค่ะ เราตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำนะคะ แล้วก็รอให้เดือดแบบนี้ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ถั่วงอกลงไปได้เลยค่ะแล้วเราก็คนให้ถั่วงอกจมน้ำลงไปทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะ ต้มไปอีกประมาณ 3-5 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วเราก็เปิดฝาได้เลยนะคะ เตรียมตักถั่วงอกออกเลยค่ะ อย่าลืมปิดแก๊สก่อนนะคะ แล้วเราก็ตักถั่วงอกนะคะ ออกไปใส่ในน้ำเย็นนะคะ ที่เราเตรียมไว้เนาะ เพื่อไม่ให้ถั่วงอกนั้นสุกต่อไปค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำถั่วงอกนะคะ ไปใส่ในตะกร้าที่เราเตรียมไว้ค่ะ เพื่อให้ถั่วงอกนั้นสะเด็ดน้ำนะคะ สังเกตถั่วงอกของเราจะไม่เละนะคะ น่ากินมากเลย จากนั้นเราก็เขย่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อสะเด็ดน้ำอีกเล็กน้อยค่ะ แล้วเราก็จะไปเตรียมยำกันเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าถั่วงอกสุกนะคะ แต่ยังดูมีความกรอบอยู่นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มยำกันเลยนะคะ เริ่มจากใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ เราจะใช้ถั่วงอกดิบปริมาณ 500 กรัมนะคะ พอลวกออกมาแล้วนะคะ มันก็จะไม่น้อยเกินไปค่ะ กำลังพอดีเลยนะคะ โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ วัตถุดิบที่เราเตรียมมีต้นหอมค่ะ กระเทียมสับนะคะ แล้วก็พริกแดงจินดาค่ะ โอเค เราใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ นี่เลยจากนั้นใส่เกลือป่นลงไป 1 ช้อนชานะคะ โรยโรยโรยให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันงานะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ พอดีที่บ้านมียี่ห้อนี้ก็เลยได้ใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ เหยาะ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 ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ลงมือยำได้เลยค่ะ คลุกเคล้า คลุกเคล้า คลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ โอเค เราลองมาชิมกันสักเล็กน้อยนะคะ น่ากินมาก มันกรุบกรอบมากทุกคน คือถั่วงอกสุกนะคะ แต่มีความกรอบของในตัวมันอยู่นะคะ นี่เลย แล้วก็ตบท้ายด้วยงาขาวคั่วเล็กน้อยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ โอเค แล้วก็มาคลุกเคล้ากันให้เข้ากันอีกสักรอบหนึ่งค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ อร่อยด้วยนะคะ ทำง่ายด้วย เราเอามาจัดใส่จานกันเลยค่ะ ว้าว เสร็จแล้วน่ากินมากเลยค่ะทุกคน โอ้ย เพื่อนๆสามารถทำเป็นเครื่องเคียงได้นะคะ ติดบ้านไว้หรือจะกินเล่นๆก็ได้นะคะ จานนี้อุดมไปด้วยโปรตีนเลยนะคะ เนื่องจากเป็นถั่วงอกทั้งหมดเลยนะคะ หากเพื่อนๆชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ บ๊ายบาย